นับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอำลาตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปในปี 2013 สิ่งที่ขาดหายไปจากทีมปีศาจแดงหลังจากนั้นเป็นต้นมา ไม่ใช่แค่มาตรฐานทีมที่ตกลงจนไม่เคยได้ลุ้นแชมป์รายการใหญ่อีกเท่านั้น แต่สิ่งที่เคยเป็นจุดแข็งในยุคของเฟอร์กูสัน นั่นก็คือการเซ็นสัญญานักเตะที่ยอดเยี่ยม ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ครั้งหนึ่งแมนยูซื้อฮาเวียร์ ชิชาริโต เฮอร์นันเดสมาทำไม ในยุคของป๋าเฟอร์กี้มีนักเตะหลายคนครับที่ย้ายมาร่วมทีมโดยที่แฟนบอลไม่รู้จักมาก่อนว่านักเตะคนนั้นเป็นใคร แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็กลายเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้ทีมนั้นประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นอังเดร แคนเชสกี้ โอเล่ กุนนาร์ โซชา รอนนี่ ยอนเซน เนมันยา วิดิช แต่ชื่อที่ตัวเทพฟุตบอลขอเสนอในวันนี้ครับ เชื่อว่าเด็กผีทุกคนยังรักเขาไม่เปลี่ยนแปลง เขาคือนักเตะเม็กซิกันคนแรกและคนเดียวที่เคยได้สวมเครื่องแบบปีศาจแดง เขาคือกองหน้าเจ้าของสถิติดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติเม็กซิโก ด้วยผลงาน 52 ประตูจากการลงสนาม 109 นัด เขาคือกองหน้าที่พร้อมจะใช้ทุกส่วนของร่างกาย ช่วยทำประตูให้ทีมให้ได้ และเขาคือเจ้าถั่วน้อยฮาเวียร์ ชิชาริโต เอร์นันเดส คำว่าชิชาริโตครับเป็นภาษาสเปนที่แปลว่าเจ้าถั่วน้อย ซึ่งสาเหตุที่กองหน้าตำนานทีมชาติเม็กซิโกรายนี้มีฉายาเช่นนี้ ก็เพราะว่าเขาคือลูกชายของอดีตกองหน้าทีมชาติเม็กซิโก ซึ่งมีชื่อว่าฮาเวียร์ เอร์นันเดสเช่นกัน ในสมัยที่ฮาเวียร์ เอร์นันเดสซีเนียร์หรือว่าคุณพ่อของชิชาริโตนั้นยังเป็นนักเตะ เขามีฉายาว่าชิชาโร่ซึ่งแปลว่าถั่ว นั่นไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทายาทจะได้ฉายาว่าเจ้าถั่วน้อย ชิชาริโตเริ่มต้นแจ้งเกิดในฐานะดาวรุ่งพุ่งแรงของวงการฟุตบอลเม็กซิโก โดยสโมสรแรกในอาชีพค้าแข้งของเขาคือชีวาสกัวดาลาฮาร่า และฤดูกาลที่เขาระเบิดฟอร์มเข้าตาแมวมองของทีมปีศาจแดงอย่างจังนั่นก็คือซีซั่น 2009-2010 ที่เขายิงไปถึง 21 ประตู จากการลงสนาม 28 นัด จนคว้ารางวัลกองหน้ายอดเยี่ยมของลีกในปีนั้นมาครอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจเขาครั้งแรกในช่วงปลายปี 2009 ซึ่งณเวลานั้นชิชาริโตอายุเพียง 21 ปีครับทำให้เดิมทีทีมปีศาจแดงต้องการจับตาดูพัฒนาการไปก่อนเท่านั้น และยังไม่คิดรีบเซ็นสัญญาแต่อย่างใด แต่เนื่องจากปี 2010 จะมีศึกฟุตบอลโลกที่แอฟริกาใต้ และชิชาริโตถูกคาดหมายว่าอาจจะเป็นนักเตะดาวรุ่งที่แจ้งเกิดในทัวร์นาเมนต์ทำให้แมนยูไนเต็ดรีบส่งจิมลอเลอร์หัวหน้าทีมแมวมองของสโมสรไปจับตาดูฟอร์มถึงประเทศเม็กซิโกเป็นเวลา 3 สัปดาห์ ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนมีนาคมปี 2010 ก่อนที่สุดท้ายสโมสรจะรีบตัดสินใจเซ็นสัญญาล่วงหน้า ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนปี 2010 โดยที่แมนยูจ่ายค่าตัวให้กับชีวัตเพียงแค่ 6 ล้านปอนด์เท่านั้น การรีบปิดดีลเซ็นสัญญาตั้งแต่เนิ่นๆของทีมปีศาจแดงตอนนั้น กลายเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆ เพราะชิชาริโตแจ้งเกิดในศึกฟุตบอลโลกปี 2010 ด้วยการยิงไป 2 ประตู และทำสถิติเป็นนักเตะที่วิ่งเร็วที่สุดในทัวร์นาเมนต์ด้วย top speed 32.15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่รีบเซ็นสัญญาคว้าตัวมาก่อน บางทีค่าตัวของเจ้าถั่วน้อย อาจจะแพงกว่านั้นหลายเท่าก็เป็นได้ ชิชาริโต้กลายเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้แฟนบอลผีแดงรักเขาอย่างรวดเร็ว เพราะเขาทำประตูได้ตั้งแต่เกมอุ่นเครื่องกับทีมรวมดาราเมเจอร์ลีก ซึ่งเป็นนัดเปิดตัวช่วงปรีซีซั่นของเขาในฐานะตัวสำรอง ขณะที่การลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดนัดแรกอย่างเป็นทางการ ชิชาริโต้ก็สร้างความฮือฮาอย่างรวดเร็วครับ ด้วยการลงมาเป็นตัวสำรองแล้วมีชื่อทำประตูด้วยท่าพิสดารเมื่อล้มตัวตวัดยิงบอลไปโดนหน้าของตัวเองเปลี่ยนทางเข้าประตูไป และช่วยให้แมนยูไนเต็ดเอาชนะเชลซีไป 3-1 คว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์มาครอง ไม่ใช่แค่เริ่มต้นนัดแรกอย่างสวยหรูเท่านั้น แต่ชิชาริโต้คือกำลังสำคัญช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้เป็นสมัยที่ 19 และเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เป็นครั้งสุดท้าย ในฤดูกาล 2010-2011 ในฤดูกาลเปิดตัวของเขาบนแผ่นดินอังกฤษ เจ้าถั่วน้อยยิงในพรีเมียร์ลีกไปถึง 13 ประตู และยิงรวมทุกรายการไปถึง 20 ลูก หลายๆประตูยังอยู่ในความทรงจำของแฟนบอลจนถึงตอนนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการกลับหลังให้ประตู แล้วใช้ท้ายทอยโหม่งใส่สโต๊กซิตี้ หรือช็อตหลุดเดี่ยวไปยิงนำเชลซีตั้งแต่ 36 วินาทีแรก ในเกมตัดสินแชมป์ที่แมนยูไนเต็ดเอาชนะทีมสิงห์บลูไปด้วยสกอร์ 2-1 ถึงแม้จะไม่ได้การันตีตำแหน่งตัวจริงสม่ำเสมอ แต่ชิชาริโต้ก็ยังรักษามาตรฐานการทำประตูไว้ได้ในระดับที่น่าพอใจ โดยทั้ง 3 ฤดูกาลที่เล่นภายใต้การคุมทีมของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน เขายิงในพรีเมียร์ลีกไปไม่ต่ำกว่าซีซั่นละ 10 ประตู ช่วยให้ทีมได้แชมป์พรีเมียร์ลีกถึง 2 ครั้ง ในฤดูกาล 2012-2013 ชิชาริโต้มีโมเมนต์ทำประตูสำคัญช่วยทีมชนะอยู่หลายนัด ไม่ว่าจะเป็นการทำประตูชัยในนาทีสุดท้าย ช่วยให้ทีมแซงนิวคาสเซิล 4-3 การเหมาคนเดียว 2 ประตู พาทีมพลิกจากการโดนนำ2ลูก กลับมาชนะแอสตันวิลล่า 3-2 หรือการทำประตูชัย พาทีมบุกไปเอาชนะเชลซีถึงสแตมฟอร์ดบริดจ์ได้ 3-2 เชลซีคือทีมที่โดนชิชาริโต้ทำประตูใส่มากที่สุด ในสมัยที่เขายังเป็นผู้เล่นทีมปีศาจแดง โดยจากทั้งหมด 14 นัดรวมทุกรายการที่ดาวยิงทีมชาติเม็กซิโก ลงสนามให้กับแมนยูบู๊กับเชลซี เขายิงได้ถึง 9 ประตูเลยทีเดียว ว่ากันว่าในสมัยที่ชิชาริโต้นั้นยังเป็นนักเตะคนสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาเปรียบเสมือนวีรบุรุษของประเทศเม็กซิโก พอช่วงเวลาที่เขาลงสนาม มีรายงานว่าจำนวนข่าวอาชญากรรมลดลงอย่างน่าสังเกต ราวกับว่าคนเม็กซิโกทั้งประเทศอยากใช้เวลาดูกองหน้ารายนี้ ลงเล่นทุกครั้งที่มีโปรแกรมแข่ง น่าเสียดายครับที่หลังจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือไป ชิชาริโต้ไม่ได้เป็นส่วนสำคัญของทีมอีก เพราะตกเป็นตัวสำรองในฤดูกาล 2013-2014 ที่เดวิดมอยนั้นคุมทีม ก่อนที่จะเป็นส่วนเกินของทีมเมื่อหลุยส์ฟานเกาเข้ามาเป็นกุนซือ โดนถูกปล่อยให้กับเรอัลมาดริดยืมตัวในฤดูกาล 2014-2015 และโดนขายทิ้งให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในฤดูกาลถัดมา อย่างไรก็ตามครับ ในสายตาของเซอร์อเล็กถือว่าชิชาริโต้เป็นนักเตะคนที่สำคัญมากๆในยุคท้ายๆของเขา ซึ่งเมื่อช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับป๋าเฟอร์กี้ถึงกับอัดคลิปอวยพรอดีตลูกทีมรายนี้ลงในโซเชียลมีเดียของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อเป็นของขวัญให้โดยเฉพาะในโอกาสที่เจ้าถั่วน้อยเพิ่งย้ายกลับไปเล่นให้กับชีวาตกัวดาลาฮาร่าสโมสรแรกในฐานะนักเตะอาชีพอีกครั้งหลังจากกลายเป็นนักเตะที่ไร้สังกัดตั้งแต่ยกเลิกสัญญากับ LA Galaxy ทีมในเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาเมื่อปี 2023 เพราะมีปัญหาบาดเจ็บเรื้อรังประโยคที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอวยพรชิชาริโต้ทำให้แฟนบอลเห็นแล้วรู้สึกประทับใจไม่น้อยครับเขาบอกว่าชิชาริโต้นี่เจ้านายของเอ็งก่อนอื่นเลยฉันอยากแสดงความยินดีกับการที่เอ็งไปอยู่กับสโมสรเก่าที่เม็กซิโกซึ่งเป็นที่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นเป็นที่ที่ฉันค้นพบเอ็งเซ็นสัญญากับเอ็งและเอ็งคือนักเตะมหัศจรรย์ผู้ยิ่งใหญ่ของเราเอ็งมีเส้นทางอาชีพที่ยอดเยี่ยมฉันคิดว่าตอนนี้เมื่อเอ็งกลับไปอยู่กับสโมสรเก่าเอ็งมีโอกาสที่จะเพิ่มประสบการณ์และมอบประสบการณ์ของเอ็งให้กับนักเตะทุกคนที่นั่นได้ และก็ขอแสดงความนับถือกับครอบครัวของเอ็งด้วยขอให้เอ็งมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมและทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำโชคดีนะไม่ใช่แค่เซอร์อเล็กจะยกย่องดาวยิงรายนี้เป็นหนึ่งในลูกทีมที่เขาชอบที่สุดเท่านั้นแต่ตัวของชิชาริโต้เองก็ไม่ลืมความภาคภูมิใจที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของทีมปีศาจแดงชุดที่ยิ่งใหญ่ซึ่งครั้งหนึ่งในปี 2022 ตอนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมีปัญหาขาดแคลนศูนย์หน้าให้กับเอริกเทนฮากไว้ใช้งานเขาเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยซ้ำว่าถ้าหากแมนยูไนเต็ดคิดมอบโอกาสให้เขากลับไปเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งเขายินดีย้ายกลับไปเล่นให้แบบฟรีๆเลยทีเดียวปัจจุบันฮาเวียร์ ชิชาริโต เอร์นันเดสอายุ 35 ปีแล้วครับและเลิกเล่นทีมชาติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแถมยังออกไปจากฟุตบอลลีกใหญ่ๆไปนานหลายปีทำให้แฟนบอลคงไม่ได้ติดตามฟอร์มการเล่นของเขามากนักแต่สำหรับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วทุกครั้งที่นึกถึงชิชาริโต้มันจะมีภาพความทรงจำดีๆตลอดไปอย่างแน่นอนครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ